สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ปราสาท Stormveil นะฮะ เดี๋ยวเราจะมาเก็บมีดอันหนึ่งนะครับ ซึ่งเป็นสุดยอดมีด critical นะครับ แต่ว่าที่ไปเก็บนั้นมันช่างแสนยากเหลือเกินนะฮะ ดูสิครับ เห็นไหมว่ามันมีเจ้าตัวนี้อยู่ด้วยนะฮะ อุ๊ย เราจะต้องหลบมันนะครับ ไม่หลบก็ตายนะฮะ เรเวลเบอร์นี้ ไม่รู้มันจะหันไปทางนู้นหรือเปล่า เราจะต้องไปตรงนู้นนะครับ จึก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  วิ่งไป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  ตรงนี้ใช่ไหม อ๋อ ตรงนี้นี่เองนะฮะ มีใครตามมาไหม ไม่มีนะครับ แฟบ หลบมาทางนี้เก็บของอีกนิดหนึ่งนะฮะ หินสีขาวนะครับ แฟบ อย่าให้มันรู้นะ ตรงนี้เราจะต้องใช้กุญแจ สองดอกด้วยกันนะครับ หนึ่งดอก สองดอก ช่างเปลืองซะยิ่งกระไร ในนี้ก็จะมี สายโหดอยู่นะครับ นี่เห็นไหมฮะ จัดการมันนะครับ ซุ่ม ซุ่ม ซุ่มนะ โอ้โห อย่างโหด แกมาระยะไกล ข้าขอ ให้เก็บง่ายๆหน่อยได้ไหม เรียบร้อยฮะ แฟดนี่สามแม่งเลยนะครับ ตรงนี้มีอะไรบ้างนะฮะ เรามาดูกัน มี นี่ฮะ โร่ไม้ตาเหี่ยวนะครับ แล้วก็ นี่ มีดหินเจียเหล็กนะฮะ แล้วก็ตรงนี้ ฟึบ นี่ไงครับ คือสิ่งที่เราต้องการในคลิปนี้นะฮะ ฝากกดไลค์กด ซับสไครบ์ กันด้วยนะครับ ตอนนี้น้อยมากๆเลยฮะ จะเป็นพระคุณอย่างมากเลยนะครับ ดาบสั้นการุณนะฮะ ดาบสั้นการุณ มันคือ ดาบที่มี critical มากที่สุดนะครับ ตัวนี้ ให้ถึง หนึ่งร้อยสี่สิบ ด้วยกันนะฮะ แล้วก็พลังกายภาพที่สูงมากๆนะครับ เป็นดาบที่ยอดฮิตนะฮะ คนต่างชาติเอาไปบิวเล่นกันเยอะมากเลยนะครับ ดูเนี่ย นี่นะครับ ไม่ใช่ดิ อันนี้สิ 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 เฮ้ย หายไปไหนแล้ว อ้าว ผมไม่ได้ใส่เหรอ เอ๊ะ ผมก็ใส่นี่ อ๋อ งั้นเอาไปอันเดียวแล้วกัน นี่ นี่เหรอ ใช่เหรอ ไม่ใช่ อัน อันนี้ นี่ฮะ มันมี นี่เห็นไหมครับ <laughs> ในที่สุดเราก็ได้มันมานะครับ เดี๋ยวผมจะ แล้วก็เถ้าสงครามนะครับ มันก็เป็นกระดึบกระดึบอย่างนี้นะครับ ดาบนี้นะฮะเอาไปใส่กับเถ้าสงครามนะครับ ที่เป็นไฟราชสีอะไรพวกนี้นะครับ ที่เวลาฟาดศัตรูระยะกว้างใกล้นะครับทำให้ศัตรู พังงะนะฮะพังงะเสร็จเราก็เข้าไปเจียบมันเลยนะครับ นี่ เดี๋ยวผมจะเอาไปตีนะครับ เอาไปตีให้มันแรงนะฮะ นี่คือผม ของที่เรา มันมากๆนะฮะ ใน Elden Ring นี่เราชอบตอนไหนรู้ไหม เราชอบตอนที่มัน critical นั่นเองนะครับ เสียบเสือบเสือบนะฮะ ใช้หินแร่สีดำนะครับ นี่ นี่เดี๋ยวผมจะต้องไปซื้อหินแร่อีกนะฮะ เห็นไหมฮะ การโจมตีถึงตายเขามีตั้ง หนึ่งร้อยสี่สิบ นะครับ นี่คือเยอะที่สุดเลยนะครับ แล้วก็เป็นดาบที่ ต้องใช้นะฮะ กุญแจดาบหินถึงสองดอกนะครับ มูลค่าตั้ง หกพัน เนี่ย หรือถ้าเพื่อนเพื่อนเก็บตามข้างทางก็ได้นะครับ ถ้าจนนะฮะ ก็ เอาละ เดี๋ยวเรามาดูประวัติของเขากันนะครับ ดาบสั้นของเหล่าหมอทหารในชุดขาวนะฮะ มีคมดาบแหลมแข็ง แข็งไว้แทงนะฮะ เหมาะจะใช้โจมตีถึงตายนะการรักษาคือความเมตตา แต่ในสรภูมิความเมตตาคือการช่วยให้ไปสบาย เหล่าหมอทั้งหลายจึงเป็นนักสังหารที่น่าสะพรึงกลัวนะครับ ทักษะต่อสู้แค่เก้าฉับไวนะฮะ แต่แนะนำว่าไปใส่เถ้าสงครามที่แบบว่านี่ฮะ สเต็ปล่าเนื้อดีกว่านะครับ นี่เห็นไหมฮะเก้าสุนัขล่าเนื้อนะครับ เอาไปใส่ตัวนี้นะลองว่าสุดยอดแล้วก็บวกให้แบบดุๆไปเลยนะฮะ แล้วก็ ใช้เถ้าสงครามที่ ทำให้ศัตรูพังงะนะครับ รับรองว่าคุณจะสนุกกับเกมนี้แน่นอนนะฮะ ขอบคุณมากนะครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับ สวัสดีครับนะฮะ คือคือเอาหายไปไหนละ หายไปไหนละไอ้มีด นี่นะฮะ นี่ มีดสั้น <laughs>